B&B Accessories xenon คลองถมเซ็นเตอร์ สวัสดีครับ ส่งงานรีวิวผลงานการติดตั้ง Honda Accord สำหรับลูกค้าท่านไหนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง Daylight ไม่ว่าจะเป็น Honda City Honda Civic Honda Accord Honda ซี อาร์ วี Daylight มีปัญหาแบบในคลิปนี้ไม่ต้องเปลี่ยนโคม ลูกค้าสามารถนำมาซ่อมได้ครับ นี่ก็เป็นภาพก่อนการติดตั้งนะครับ ลักษณะการเหลืองของ Daylight เป็นไปแบบคลิปครับ มีอาการเหลืองขาด แบบนี้ครับ บางคันก็ดับไปเลยนะครับ ก็สามารถซ่อมและแก้ไขได้ครับ คันนี้ลูกค้ามาเปลี่ยนเป็นแบบรุ่น bar light นะครับ สังเกตลักษณะของรุ่น bar light ตัวหลอดมันจะไม่ใช่เป็นรุ่นเม็ดนะครับ จะดูเนียนคล้ายกับลักษณะของตัว Daylight เดิมนะครับ แล้วก็มีออปชั่นตัวไฟเลี้ยวไปด้วยครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจดูคลิปนี้แล้วก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ B&B Accessories xenon คลองถมเซ็นเตอร์ ลูกค้าสามารถติดต่อมาได้หลายช่องทางนะครับ ทาง Facebook บี บี ทาง ไลน์ หรือโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ สอง สี่ สอง สาม ศูนย์ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามผลงานเพจ B&B ที่ช่อง YouTube Channel ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ